ณรงค์วันนะครับ ตำแหน่งรองปลัดอบตสีคิ้ว คือผมอยู่ที่นี่ผมเกิดที่นี่นะครับ เป็นคนสีคิ้ว ทำงานที่นี่มาตั้งแต่ปีสามเก้า เป็นลูกสีคิ้วโดยกำเนิด บางท่านก็อาจจะรู้จักนะครับ พอดี ผมได้รับเชิญจากศูนย์ดำรงธรรมที่จังหวัด หลังจากที่ท่านไปยื่นหนังสือ ท่านทางหัวหน้าท้องถิ่นทั้งหัวหน้าสำนักงาน ท่านก็เชิญผมไปชี้แจงเบื้องต้น ก็ถามว่าเกี่ยวกับทางโรงงานเนี่ยอบต.อันนี้ขอขอเกริ่นก่อนนะครับ อบต.มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรบ้างในการขออนุญาตโรงงานเนี่ย วันนั้นก็จะมีท่าน หัวหน้าศูนย์ดำรงธรรมอยู่หนึ่งท่านนะครับ แล้วก็ท่านพลังงานจังหวัด ตัวแทนจากกกพ.จังหวัด แล้วก็อุตสาหกรรมจังหวัด แล้วก็ทางตัวแทนของอำเภอสีคิ้ว ไปร่วมร่วมประชุม ผมก็ได้ชี้แจงว่าทาง เกี่ยวกับเรื่องทางกฎหมาย อบต.สีคิ้วเนี่ย ไม่ไม่ไม่มีส่วนในการอนุญาตเกี่ยวกับการก่อสร้างโรงไฟฟ้าชีวมวล ตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่ใบอนุญาตอหนึ่ง ที่มันจะเกี่ยวข้องกับอบต.เพราะเมื่อก่อนเนี่ยอบต.มีสิทธิ์ออกใบอนุญาต แต่หลังจากรู้สึกจะปีห้าห้าเป็นต้นไปครับ มันจะมี เอ็ม โอ ยู ระหว่าง กระทรวงมหาดไทยกับกระทรวงพลังงานเนี่ย ให้ อำนาจกระทรวงพลังงานเนี่ยเป็นคนดูแลเรื่องใบอนุญาตก่อสร้าง ซึ่งเดิมเคยเป็นของอบต.เขาจะดึงเกี่ยวกับพวกนี้กลับไปเหมือนเดิม ให้อยู่ที่สำนักงานกลางที่กรุงเทพ แล้ว อย่าย้อนกลับอีกทีนึงคือขั้นตอนในการก่อสร้างโรงงานมีอยู่สี่ขั้นตอนหลักๆ ก็คือหนึ่งก็คือขออนุญาตก่อสร้างอาคาร ก็คือใบอหนึ่ง อันที่สองก็คือขออนุญาตประกอบกิจการโรงงานก็คือรองอสี่ ส่วนรองอสี่เนี่ยมันเป็นอำนาจเก่าของอุตสาหกรรมจังหวัด เมื่อก่อนอุตสาหกรรมจังหวัดเคยออกรองอสี่ แต่ปัจจุบันเนี่ยกคบสำนักงานกำกับกิจการพลังงานเนี่ยก็ดึงอำนาจเนี่ยกลับไปที่กคบเหมือนเดิม ทางอุตสาหกรรมก็เพียงแต่เป็นการรวบรวม เอกสารส่งให้กคบเป็นการออกใบอนุญาต คือตอนนี้ต้องเรียนให้ทราบว่าบริษัทตอนนี้ครับมีใบอหนึ่ง แล้วหนึ่งใบ แล้วก็ใบประกอบกิจการโรงงานแล้วหนึ่งใบ ขั้นตอนที่สามเนี่ยมันจะเป็นขั้นตอนเกี่ยวกับใบอนุญาตพลังงานควบคุม ใบนี้จะจะได้ก็ต่อเมื่อ มันจะมีเปอร์เซ็นต์ในการทำงานของการก่อสร้างของโรงงาน พอเสร็จแล้วมันจะต้องทำคู่กับ ซี พี โอ ไปด้วยนะครับ ซี พี โอ ก็คือการรับฟังความคิดเห็น เออ ซี โอ พี ซี โอ พี ไปด้วย แล้วก็ไปประกอบยื่นขอใบประกอบกิจการควบคุมไอ้พลังงานควบคุมจากกคบเหมือนกัน แล้วใบสุดท้ายเนี่ย กรณีที่เขาสร้างเสร็จเรียบร้อยจะตั้งโรงงานแล้วจะเดินเครื่องแล้วเนี่ยเขาต้องไปขออนุญาตใบผลิตกระแสไฟฟ้าจากกกพเช่นเดิม กกพก็จะเห็นชอบไหมไม่เห็นชอบนั้นอยู่ที่กกพ สรุปขั้นตอนทุกอย่างเนี่ยกกพเนี่ยเขาก็จะมาถามหน่วยงานท้องถิ่นเรื่องว่าแบบก่อสร้างเนี่ย เขาได้ยื่นมาครบตามพรบควบคุมอาคารไหม คือเบื้องต้นที่เขาขอมาเนี่ย เขาเขาได้เข้าไปยื่นที่กกพนะกกพก็ส่งแบบให้อบต แสดงความคิดเห็น ว่าแบบเนี้ยมันถูกต้องตามพรบควบคุมอาคารไหมแล้วก็ให้มีความเห็นไป ซึ่งความเห็นของอบต ก็ก็เห็นไปว่า ไม่ไม่ไม่ควรให้สร้างเพราะว่า แบบเนี้ยมันไม่ครบ มันจะมีเอกสารอยู่ครับเดี๋ยวจะให้ดู มันมันบอกว่ามันไม่ครบมันยังขาดอย่างนู้นอย่างนี้ก็คืออันนี้บอกตามแค่พรบควบคุมอาคาร อ่าบอกไปเสร็จทางบริษัทก็คงจะไปติดต่อที่กกพ แล้วก็ได้ใบอนุญาตมาเพราะมันหมดขั้นตอนของอบตไปแล้ว แล้วก็ส่วน กรณีที่ทำรับฟังความคิดเห็นเนี่ย เราก็ได้รับจาก ติดต่อจากบริษัท มาเออมาให้ให้ให้เราเป็นเนี่ยขอใช้สถานที่ขอให้เราเชิญผู้มีส่วนได้เสียเนี่ย มาร่วมรับฟังเกี่ยวกับการการชี้แจง เริ่มครั้งแรกเนี่ยผม จำวันที่ไม่ได้น่าจะหนึ่งมีนาห้าห้า ช่วงนั้นคือบริษัทเนี่ย ขอให้เชิญทางผู้นำทางประชาชนทั่วไป ก็จะมีผู้ใหญ่บ้านมี กำนันมีสมาชิกสภามีผู้นำกลุ่มต่างๆในในในเขตนะครับ ก็มารับฟังเสร็จตั้งแต่ปีห้าห้าไปก็เขาก็เงียบหายไปเลยแล้วก็ เขาก็ไปติดต่อกกพเอง เสร็จมาก็มามามาปีนี้แหละครับปีห้าเก้า รู้สึกจะ กุมภาใช่กุมภาก็ได้เข้ามาติดต่ออีกรอบหนึ่งว่าโอเคนะ มันเขาอยากจะมาชี้แจงให้ฟังอีกรอบ เพื่อจะไปประกอบเอกสารอะไรของเขาส่วนที่ผมไม่ทราบนะ แล้วก็อบตก็ได้เชิญ ทางผู้นำชุมชน ผู้ใหญ่บ้านสมาชิกแล้วก็ผู้นำกลุ่มแล้วก็ประชาชนทั่วไปที่สนใจแล้วก็มีหน่วยงานราชการก็มีโรงเรียน แล้วก็ ขนส่งที่อยู่ในเขตตอนนั้นก็มีการประชุมรับฟังความคิดเห็น แต่การประชุมครั้งนี้มันก็เป็นเพียงแต่การรับฟังความคิดเห็น ไม่ไม่ได้มีการลงมติ ทางโรงงานวันนั้นก็จะมาบอกว่าเออเขาจะผลิต จากไฟฟ้าจากชีวมวลนะกำลัง เก้าจุดเก้า เมกะวัตต์นะซึ่งมันไม่เข้าข่าย อี ไอ เอ